งานรายวันมื้อนี้เอแลบ่
นี่เลยครับบุคุ้มค่าครับ บอกมีพี่บอกพี่พี่น้องบอกน้องครับงานปั้นเจียวนะครับ นักเอาการครับ
นักเอาการอยู่ติ
สำหรับแต่มันเจียวเนี่ยเอาล่าป่วยครับ
โอ้ พักก็บ่ได้พักเด้มื้อนี้ โอ้ยคักแต่ว่าแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราลงเลยครับ
เอเล่เอเล่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเพียกว่าจะสิได้เงินเขาบ่แม่นงานง่ายเด้
บ่เลี้ยวก็บ่ให้เลิกครับ
อืม เห็นแต่ว่ามาเกาหลีเฮ็ดงานเฮ็ดงานน่ะ ได้เงินหลายได้เงินหลายอ่ะ
ขอลองอะไรซุ่มยืมเงินนะครับเด้อ
ฮะ
ขอลองอะไรซุ่มตัวสิมายืมเงินขอลองหลาย
นั่นล่ะ
ไร่นางเลิ้ง Let's go.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องเห่าสู่ไร่นางเลิงครับผมนะครับวันนี้ก็ คือเขาคือเดิมครับพี่น้องครับยังมาพบมาเจอกันที่นนคนไทยในต่างแดนค่ายแรงในต่างชาตินะครับ พาพี่พาน้องมาอยู่ในเกาหลีใต้คือเก่านะครับสำหรับวันนี้ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่มาอยู่ในเฮาส์นะครับ มากับทีมงาน หลายๆคนนะครับมา ทำ มันเทศนะครับเพาะเบี้ยมันเทศนะครับมามาดูทีมงานกันครับว่า มีใครมาแอะทำอะไรแอะนะครับ นี่พี่น้องครับจานฟุ้งสวัสดีครับนี่แหละครับจานฟุ้ง
สวัสดีครับ
จานยุทธนะครับจานวี
ประยุทธ์ครับประยุทธ์
นะครับ แล้วก็พี่พี อีกหลายๆคนนะครับ ตอนเช้าๆนะครับตอนเช้าๆทำการ ใหญ่ มันเทศก่อนนะครับนี่ น้องเห็นบ่ครับ มันเทศนี่ก็ เตรียมเพาะเบี้ยนะครับ สำหรับวิธีการนะครับวิธีการเขาก็ยกแปลงขนาดความกว้างอยู่ที่ ร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับนี่พี่น้องเขายกเป็นคันดินไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้ผู้หญิง เหียงเหียงมันเทศนะครับ แล้วก็ผู้ชายก็ คันดินที่เห็นนี่ก็เอากบ มันเทศนะครับเดี๋ยวอีมาพาพี่น้องมาดูวิธีการกันนะครับ สำหรับช่วงเช้าๆทำการใหญ่มันเทศไว้รอผู้หญิงก่อนนะครับ อ่า นี่ เดี๋ยวรถกาอีคนมันเทศเข้ามานะครับ นี่ทีมงานนะ นี่แหละครับช่วงเช้าๆ ตอนนี้เวลาก็อยู่ที่หกโมงเช้านะครับยัง เป็นฤดูหนาวอยู่พี่น้องครับ นี่ แรงงานไทยในเกาหลีนี่แหละครับพี่น้อง สำหรับผู้ชายนะครับ ผู้หญิงกาอีเฮียงมันตามหลัง นะครับนี่ อ่ะ นี่พี่น้องครับ เดี๋ยวรถกาอีคนมันมานะครับที่ทำการ ลงมันนะครับ จานฟุ้งเป็นพระเอก คนนี้พี่น้อง ซึ่งคนงานเกาหลีก็เข้าอีขับรถไป ค้นมันเทศอยู่โรงงานนะครับพี่น้อง มานะครับก็ใช้รถสองถึงสามคันนี้แหละครับ หมู่ทีมงานเขาก็ รอมันลงเทยาย ล่องหิมก่อนพี่น้องนะครับล่องกลางเอาไว้ที่หลังนะครับรอโรตารี่มาปั่นอีกรอบนะครับเพราะว่า รถมันยับไปยับมามันก็ดินก็แน่นพี่น้อง <coughs> ก็เลยต้อง ย้าย ร่องข้างก่อนนะครับเฮานึงก็ เห็นว่ามีสามร่องพี่น้อง ความกว้างของร่องก็อยู่ที่ร้อยแปดสิบเซน นะครับ นี่ที่กองไว้กองไว้นะครับนี่ อ่า นะ เทกันไปพุ่นนะตอนเช้าเช้านะครับ นี่ ย้ายมันไปให้ผู้หญิงก่อนนะครับ วิ่งอยู่นี่ก็มีทั้ง กัมพูชาทั้งเวียดนามพี่น้อง เขาจ้างมาทำมาวันนี้ นะครับ เบากันหูเลี้ยงแอร์บหูเลี้ยงแอร์แบบพุ่นนะพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ <laughs> ต่อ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  อ่า ตอนเช้าวอร์มร่างกายก่อนพี่น้อง สำหรับงานรายวันนะครับ ลงมัน ไปนะครับ นี่ อ่า นะครับ เดี๋ยวพอลงเสร็จก็ผู้หญิงก็ ยังอีกเฮาหนึ่งเสร็จก็อีตามมาเลี้ยงตามหลังนะครับนี่ นี่นะครับ หลังจากที่ผู้ชาย เทเสร็จไปแล้วนะครับก็ผู้หญิงก็อี ไล่เหียงตามหลังพี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่แหละครับ วิธีการนะครับพอ เดี๋ยวพอเลี้ยงเสร็จก็
ตาข่อยบวมบ่ยาย
ผู้ชายก็อีไล่กบตามหลังดีป่ะเนี่ย
ตาข่อยบวมบ่
การเลี้ยงนะครับ
เออ ทางซ้ายอะ
แล้วก็เอาดินทางด้านข้างที่ยกขันเข้าไปนะครับ ไล่กบ
อืม บ่นี่แหล้วมันเจอ
โปรดิวเซอร์
นี่แหล้ว
ผู้คุมงาน
บ่ได้ฮ้อนน่ะ
จัดฟง <laughs> นี่ละ ไล่เอาเบี้ยลงนะครับนี่การพอเบี้ย พอเบี้ยมันเทศพี่น้อง สำหรับนี่ เห็นอยู่นี่เป็นเฮาเฟสนะครับเฮาคู่กัน นะครับ การทำเฮาก็เข้าอีเดิน ใส่น้ำไปตรงกลางคันนะครับ
เอา
ทำสปริงเกอร์
เอาไปรถ
นี่ มา
ไปหนาวเว้ย
ก็มีวิธีเข้า นะครับ
เฮ้ยหยุดมาแซวผู้สาวอ่ะ
นี่แหละพี่น้อง
เฮ้ยผู้สาวเฮ้ยหยุดอ่ะ
คนละหน้าที่กันนะครับผู้หญิงกับผู้ชาย นะครับสำหรับแรงงานไทยในต่างแดน นี่พี่น้อง พอเฮียงมาแล้วก็เป็นแบบนี้ เขามีผมนี่ให้ คนละอันนะครับ นี่พี่น้อง เห็นป่ะ อ่า นั่นแหละ นี่พี่น้องครับ หลังจากที่เหี่ยงไปแล้วก็ ไล่กบแล้วครับ เห็นไหมครับก็มีทีมผู้ชายไล่กบ ตามล่าง เรื่อยๆนะครับพอผู้หญิงเหี่ยงแล้ววะ ลองดู นะครับเนี่ย อ่านี่แล้วครับ ไล่กบ นี่แหละครับผม ส่วนมันที่เหลือนี่ก็รอ ปั่นลงตรงกลางที่ว่าดิน มันแน่นนะครับรอโรตารี่ปั่นใหม่ นะครับแล้วก็ปลูกร่องกลาง กบดินนะครับ นี่นะครับ อ่า พี่น้องหลังจากที่กบแปลงข้างที่พี่เหี่ยงมันไปแล้วก็มาแต่ง ร่องกลางแล้วพี่น้อง เฮ้ย จานฟุ้งนำเสนอโดยจานฟุ้งดีนะ <laughs> ผู้ชำนาญการพี่น้อง เป็นจะได้ฮอนปะ
โอ้ฮ้อนหลายครับฮ้อนหลาย้
โอ นี่ขนาด ห้าโมงเช้าพี่น้องเอ้ย แดดฮอนไปเปี้ยอีกแล้วตอนเช้าหนาวกลางคืนหนาว โอ้ เดี๋ยว เฮียบ่ตก บ่ไล่ก็บ่ได้เงินเข้าอ่ะพี่น้องเอ้ย โอ้โห ที่มันคัก โอ้ แต่งร่องกลางปลูกร่องกลางแล้วบัดเนี่ย ทีมเทก็เทไว้รอแล้วบัดเนี่ยพุทธนะ โอ้จะแม่นคัก แดดนี่หอนไปเปียะพี่น้องเอ้ยพุทธนะ โอ้ย อดเอา สู้เอาไป มาครับพี่น้องครับหลังจากที่โรตารี่ปั่นร่องกลางเสร็จไปแล้วแต่งแปลงไปแล้วก็นี่ ทีมงานผู้หญิงก็มาเฮียง นะครับนี่อย่างร่องกลางแล้วทีเนี้ย นะครับเฮียงไปพุ่นนะ พี่น้องก็สังเกตเห็นว่า ข้างๆนี่เข้าอีเสียบเหล็กโครงแล้วพี่น้อง นะครับเพื่อ เอี่ยวไว้ มุงพยางนะพี่น้องเห็นด้านข้างไหมครับนี่ ไป เดี๋ยวไปดูวิธีการต่อมาพี่น้อง เฮ้ย เป็นไงอาจารย์ฟุ้ง งานรายวันมื้อนี้เอแลบ่
นี่เลยครับบ่คุ้มค่าครับ
<laughs>
บอกมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องครับงานปั้นเกี่ยวนะครับ นักเอาการครับ
นักเอาการอยู่ติ
สำหรับแต่มันเกี่ยวเนี่ย ป่าล่าป่วยครับ
โอ้ พักก็บ่ได้พักเด้มื้อนี้ โอ้ยคักแต่ว่าแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราลงเลยครับ
เอเล่เอเล่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเพียกว่าจะสิได้เงินเขาบ่แม่นงานง่ายเด้
บ่เลี้ยวก็บ่ให้เลิกครับ
อืม เห็นแต่ว่ามาเกาหลีเฮ็ดงานเฮ็ดงานน่ะ ได้เงินหลายได้เงินหลายอ่ะ
ขอลองหลายๆยืมเงินนะครับเด้อ
ฮะ
ขอลองอะไรสู้ตัวสิมายืมเงินขอลองหลายๆ
นั่นล่ะ
ขอน้ำไม่หลายครับ
อยู่เอากันเรื่องเงินเนาะ
ช่วงนี้จะพอกันเรื่องเงินครับ
โอ
งานเฮ็ดแน่บ่เฮ็ดแน่
้ เพิ่งพุ่นน่ะ อุ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ละนางงานรายวันพี่น้องเอ้ย
หน้าหนาวบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินครับ
โอ้โห ผมเป็นธรรมดางานเกาหลีอะ เห็นแต่ว่าอยู่เฮาบ้านเฮาเฮ็ดแต่ไฮ่แต่นากัแม่นอยู่ดอกเว้ย ลองมาเฮ็ดงานตามเวลาเบิ่งเด้อ โอ้โหคัก
ไม่น่าพ่อครับเร็ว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 อย่างเดียว
<laughs> เร็ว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 อยู่นี่ละ วางอันนี้ใส่อันนั้นวางอันนั้นใส่อันนี้เด้องานเกาหลีเบิ่งเอาเพีย โอ้โห ไป สู้กันต่อ นี่พี่น้องครับหลังจากที่กบดินไปแล้วนะครับ ปักโครงเหล็กแล้วทีเนี้ย นี่พี่น้อง ปักโครงเหล็กคุมพยาง ฮะ นะครับ เพราะว่ามันอากาศมันหนาวนะครับเฮาเป็นเฮาชั้นเดียว พี่น้อง ปักโครงเหล็กแล้วปะเนี่ย เตรียมคุมพยางกันแล้วปะเนี่ย โอ้ยคนก็ปานนั้นปะเนี่ย น้องเอ้ย เนี่ย เออ คนเหียงก็เหียงไปคนกบก็กบไป ปูพยางก็ปู งานเกาหลีพี่น้อง นางงานในเกาหลีแบบนี้ละครับ นะจานยุทธนะ แสดงจานยุทธ
ครับผม
โอเควะ งานเกาหลีอะ
มันออกจังไดล่ะบัดเนี่ย
เดี๋ยวสักครู่สักครู่
โอ้ยตายแล้ว
ฮะมาทำงานกันครับพี่น้องครับ นี่ น้อง ดึงพยางแล้วเป็นไง ไอ้ ลุยมาเนี่ย เอ้ยเพีย งานในเกาหลีแบบนี้ละ นี่ พยางปันนี้คุมพยาง ตอนสวยๆแบบนี้ก็ ในเฮาก็ฮ้อนบุบ บุบบุบบุบนะพี่น้องเอ้ยเพี่ ต้องได้มาสัมผัสพี่น้อง ผมบอกก็บางคนก็อาจอีบ่เสีย นะครับมันแม่นบ่มันแม่นความบ่ เนาะต้องได้มาลองครับพี่น้องครับนี่ นะครับ อืม
เจสโย
คุ้มมันเนี่ย มาพี่น้องอย่าต้องก่อน ดึงพยางเสร็จแล้วก็ไล่เอาดินข้างๆ กบครอบพี่น้องเนี่ย กบด้านเดียวนะครับอีกด้านหนึ่งก็กบห่างๆเอานะครับ โอ้ย มันจังไหนล่ะหัวหน้า ได้ถอดเสื้อใส่เลยที
ขอเสียใส่แล้วครับหนาวไรครับ
โอ้
ตัวหอนอะไร จากมื้อเช้านี่
ไม่ต้องยาน ไม่ต้องยานดำเลยเนาะ
จากมื้อซ้อนจากมื้อ้เช้านี่เสียสามตัวครับเดี๋ยวนี้เหลือตัวเดียว
โอ
เดี๋ยวจะเสียแก้วหมดครับเดี๋ยวนี้
มาเปียกอื่นเบิดแล้วตีนั่นน่ะ
เปียกหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้โอ้
แต่ว่าแต่เป็นแล้วเนาะ โอ้โหฮอนคักฮอนแน่พุ่นน่ะทีมงานน่ะ ปิดหน้าปิดตาหายใจออกพุ่นนั่นน่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เออ
ผมจะพาเบิ่งมาน้ำครับเคยมาน้ำบ่
เบิ่งเหตุการณ์เฮ็ดงาน
โอ้ตาย โอ้ เทพอ่ะ
รับได้คนละเสร็จนี้
เออ มาพี่น้องทำงานก่อน โอ้ตาย นี่แล้วพี่น้องครับ หลังจากคุมพยางไปแล้วนะครับสำหรับหน้างานในวันนี้นะครับนี่ อ่าถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ จบขั้นตอนของการเพาะเบี้ย นี่พี่น้องนะครับ นี่ อ่าโอเคนะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าเอาหน้างานจริงมาให้พี่ให้น้องได้ดูกันนะครับผมเองก็หวังว่าคงนี้เป็นประโยชน์บ่หลายกันน้อยสำหรับพี่น้องหลายๆคน ที่ได้แวะเข้ามา ดูวิธีการแนวทาง และขั้นตอนต่างๆของการเพาะเบี้ยมันเทศในวันนี้นะครับ เออกว่าจะ เสร็จสิ้นขั้นตอนก็ อย่างที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับเนี่ย นะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ตัวที่นนเองก็เอาหน้างานมาฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ก่อนจากกันไปก็ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและที่สำคัญ กดกระดิ่งดำเพื่อที่ไว้พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ตัวที่นนเองก็ต้องขอตัวพี่น้องก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าแน่นอนครับผมเจอกัน ในงานหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบาย